ถ้าสมมุติว่าวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนหรือว่าคนรู้จกักหรือหัวหน้าเราสักคนหนึ่งเราจะมีบทสนทนาอะไรเกี่ยวกับวันเกิดเป็นภาษาญี่ปุ่นบ้างนะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการให้แจ็ปนิสรายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ประโยคที่เกี่ยวข้องกับวันคล้ายวันเกิดกันสักหน่อย แแหอยากรู้นะสี่ทำไมอยู่ๆเอาเรื่องนี้มาพูดอีกแล้วเพราะเดือนที่แล้วก็เพิ่งจะเล่าเรื่องนี้ไปที่อยากพูดก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผมนั่นเองเย่ yeah. ผมก็เลยลองหาข้อมูลแล้วก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าผมจัดงานฉลองวันเกิดตัวเองเนี่ยอารมณ์จะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ครับปกติตอนผมอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ก็จะฉลองวันเกิดที่บ้านครับก็จะซื้อเค้กมากินเค้กสัก2ปอนเพราะว่ามีกัน5คน คุณแม่ก็จะเตรียมอาหารมงคลต่างๆแบบของจีนที่ผมจําได้ก็จะมีโกยซีมี่บะหมี่ผัดเส้นยาวๆกินแล้วจะได้อายุยืนมีไข่ต้มกินแล้วจะได้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ส้มกินแล้วจะได้ร่ํารวยมีเงินใช้ครับพอหลังๆไม่ได้อยู่ที่บ้านผมก็หากินของพวกนี้เองหมดเลยอย่างน้อยก็ให้ตัวเองได้กินอะไรดีๆบ้างครับ แล้วก็พอเริ่มทำเค้กเป็นเนี่ยผมก็ทำเค้กวันเกิดให้ตัวเองเพราะว่านักเลงพอครับแล้วปีนี้จะทำเค้กอะไรเฮ้ยทำก่อนแล้วจะมาเล่าให้ฟังครับเอาเป็นว่าเราไปฟังคำศัพท์เกี่ยวกับวันเกิดกันหน่อยนะครับเริ่มจากคําว่าวันคล้ายวันเกิดคือคําว่าทันโจบิทันโจบิคำว่าทันโจเนี่ยแปลว่าเกิดหรือว่าเกิดขึ้นอาจจะใช้เวลาโฆษณาผลิตภัณฑ์อะไรที่ ทำขึ้นมาใหม่ก็ได้อย่างเช่นพวงสะฟอกชนิดใหม่ที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดได้เกิดขึ้นแล้วเขาก็จะใช้ว่าทันโจแล้วก็สาสยาสรรพคุณอะไรก็ว่าไปครับนี่คือวิธีการใช้คำว่าทันโจในวิธีอื่นที่ไม่ใช่ทันโจบิที่แปลว่าวันเกิดครับแล้วถ้าผมสมมติจัดปาร์ตี้ขึ้นมาก็จะเรียกปาร์ตี้นั้นว่าทันโจบิไกทันโจบิไกางานเลี้ยงวันเกิด แล้ววันเกิดของเพื่อนที่สนิทเนี่ยเราก็มักจะซื้อของขวัญไปให้หรือใครที่มีแฟนก็มักจะซื้อของขวัญให้แฟนใช่ไหมครับคําว่าวันของขวัญวันเกิดเขาก็จะใช้ว่าทันโจบิบรีเซนโต้ทันโจบิบรีเซนโตของขวัญวันเกิดหรือจะใช้คําว่าบรีเซนโต้บรีเซนโตของขวัญอย่างเดียวก็ได้ครับถ้าใครที่มีแฟนแล้วอาจจะซื้อของขวัญให้แฟนในวันเกิดก็มักจะถามเพื่อนๆหรือคนรู้จัก หรือว่าเพื่อนของแฟนหรือใครก็ตามคนรอบตัวแหละว่าค a าไ s h i no ทันโ o b บินน a ่ o น r นบุร t เซนโตะอาเกเรบะอีกันนะค a าไ s h i no ทันโ o b บินนี่หน r นบุร t เซนโตะอาเกเรบะอีกันนะซื้ออะไรเป็นของขวัญวันเกิดให้แฟนดีนะแต่ว่าพวกเราที่ไม่มีแฟนอย่างนี้ก็อาจจะเฮ้ยอีนนี้ลำใหญ่ในใจแต่ก็บอกไปแบบผู้ดีว่า 。君が選んだものなら何でも喜ぶよ。君が選んだものなら何でも喜ぶよ。a เลอ o เธอเรือกอะไรแฟนเธอก็ดีใจหมดแหละแต่ว่าในใจก็จะแบบอีนี่อะไรองี้เป็นต้นครับบางคนอาจจะเซอร์ไพรส์โดยการเตรียมเค้กแล้วก็ปักเทียนไปให้เพื่อนในวันเกิดที่ทํางานเพื่อฉลองวันเกิดด้วยกันคำว่าเค้กภาษาญี่ปุ่นก็ทับศัพท์เลยคือเคกิเคกิ

แปลว,ว่าใส่หัวใจลงไปก็คือใส่ใจตั้งใจทำนั่นเองครับแล้วเค้กที่ปักเทียนเนี่ยเทียนเราก็จะพูดภาษาญี่ปุ่นว่าโรโซกุโรโซกุหรือทับศัพท์ไปเลยว่าแคนเดอรุแคนเดอรเทียนครับการจุดเทียนจะใช้ประโยคว่าโรโซกุโอโทโมสุโรโซกุโอโทโมสุจุดเทียน ถ้าเป่าเทียนให้ดับก็จะพูดว่าโรซ o กุโอฟุกิเกสึโรซุกุโอฟุกิเกสึคำว่าฟุกิเกสึมาจากสองคำรวมกันคือคำว่าฟุกุฟุกุที่แปลว่าเป่าแล้วก็เคสึเคสึที่แปลว่าดับไฟครับฟุกิเคสึก็เลยแปลว่าเป่าให้ดับนั่นเองครับ แล้วเราก็จะมีการฉลองวันเกิดกันเมื่อเป่าเทียนเสร็จแล้วคำว่าฉลองภาษาญี่ปุ่นว่าโอีวไยโอวไวมาจากคำกริยาว่าอิวาอุอวาุฉลองครับแล้วถ้าสมมุติว่ามีคนมาเซอร์ไพรส์ผมเสร็จแล้วให้เป่าเทียนเสร็จแล้วเขาก็จะพูดประโยคสุขสันต์วันเกิดกันว่าทันโจบิโอ e เมเดโตะทันโจบิโอเมเดโต แล้วว่าสุขสันต์วันเกิดนะคำนี้เป็นรูปธรรมดาครับเอาไว้ใช้กับเพื่อนทั่วๆไปหรือว่ารุ่นน้องคนที่รู้จักแล้วก็ค่อนข้างสนิทด้วยก็จะใช้ท่านโจบิโอเมเดโตเฉยๆได้เลยครับแต่ถ้าเป็นอาจารย์หรือเปล่าเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานหรือว่าเป็นเจ้านายก็อาจจะพูดสุภาพขึ้นมาหน่อยหนึ่งว่ามัสโอทでとうございますお誕生日おめでโกไซมัส สุขสันต์วันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิดนะคะอย่างนี้ครับหรืออาจจะใช้ทับศัพท์จากภาษาอังกฤษก็ได้แต่คำนี้ก็ควรจะใช้กับเพื่อนหรือว่าคนที่ค่อนข้างสนิทกันหน่อยครับก็คือคำว่า Happy, Day Happy, Day Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday นะอย่างนี้ครับจากนั้นเราก็จะเอาเค้กมาตัดแบ่งกินกับเพื่อนให้เพื่อนช่วยกันอ้วนโดยการกินเค้กไป ผมว่าก็คงจะเป็นแบบนี้แหละครับเวลาฉลองวันเกิดแล้วถ้าเกิดเพื่อนบางคนอยากรู้ว่าเฮ้ยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเขาก็อาจจะถามเรามาว่า今年何岁ですか今年何岁ですかปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วหรือถ้าเป็นรุ่นน้องถามเราขึ้นมาเขาก็จะใช้รูปสุภาพมากขึ้นก็อาจจะถามว่าอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหรค่ครเป็นคำแบบสุภาพครับ ถ้าเราไม่คิดมากก็บอกไปเลยครับว่ามารุมารุไซเดสมารุมารุไซเดสอายุมารุมารุปีครับอายุมารุมารุปีค่ะก็ใส่ตัวเลขที่เป็นอายุของตัวเองเข้าไปตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากจะบอกก็อาจจะใช้ประโยคเหล่านี้ครับฮิมิจเดสฮิมิจเดสความลับครับความลับค่ะ หรืออาจจะพูดแบบขี้เล่นนิดนึงก็จะพูดแบบช้าๆว่าฮิมิจึฮิมิจึเหมือนกับเป็นการเน้นย้ำว่าเป็นความลับแบบนี้ครับหรือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากตอบคําถามนี้มากๆเลยอะไม่โอเคเกับการโดนถามก็อาจจะบอกเขาไปเลยว่าคิ k ก n าเนเดะ a ี้ก้านเดแปลว่าอย่าถามสิ เหมือนกับว่าถ้าโดนถามแล้วจะรู้สึกว่าเอ้ยแกะขึ้นอีกแล้วนะอะไรอย่างนี้หรืออาจะตอบแบบเล่นๆไปเลยครับว่า anjuhades anjuhades แปลว่า18ปีตลอดการครับหรือ18ปีตลอดการค่ะคาว่า an ก็คือตลอดไปตลอดการนั่นเองครับ แต่ว่าปีนี้เราก็ต้องรักษาระยะห่างทางสังคมปาร์ตี้ก็เลยไม่จัดเพื่อป้องกันการติดเชื้อแล้วผมก็คงจะฉลองวันเกิดแบบฮ no ิโตริสมะโนทันโจบิฮิโตริสมะโนทันโจบิถ้าแปลตามตัวก็คือวันเกิดของคุณผู้เดียวหรือพูดง่ายๆก็คือฉลองวันเกิดคนเดียวนั่นแหละครับเอาเป็นว่าถึงจะเหงาในวันเกิดตัวเองก็ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกทคนที่ติดตามมากๆครับแล้วในวันเกิดของผมนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแรงกายแรงใจในการทำสิ่งที่ตัวเองชอบต่อไปแล้วก็ฝากติดตามรายการให้จะปนิสต่อไปด้วยนะครับถ้าคุณติดตามรายการให้จะปนิสมาตั้งแต่เอพิโซดที่1คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด1302าคำและสำนวนครับ ไปตามดูคันจิได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับแล้วก็พบกับรายการให้เจแปนิสกับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวันได้ทาง Facebook, Spotify, YouTube แล้วก็ Podbean ครับถ้าชื่นชอบรายการให้เจแปนิสก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขออวยพรตัวเองว่าโอทันโจบิโอเมเดโตสุขสันวันเกิดครับ